สำหรับในเรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของ ไอ ที Trend นะคะหรือว่าเทคโนโลยีที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตหรือว่าปี สองพันสิบเจ็ด ของเรานะคะว่ามีอะไรบ้างเพื่อที่จะให้เราสามารถเตรียมรับมือและปรับตัวและเตรียมการเข้ากับเทคโนโลยีที่จะเข้ามาได้นะคะในตัวแรกนะคะเราจะพูดถึง Artificial Intelligence หรือว่า เอ ไอ นะคะและอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ Advanced Machine Learning หรือว่า เอ็ม แอล นะคะในเทคโนโลยีเหล่านี้จะทำให้เครื่องจักรที่มีอยู่นั้นมีความชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสามารถทำให้มีการทำนายได้ สามารถเข้าใจ สามารถปรับตัวและทำงานได้เองอย่างอัตโนมัตินะคะ เพื่อที่จะ สามารถทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งเราสามารถนำเทคโนโลยีตัวนี้ไปประยุกต์ใช้หรือว่าสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ อย่างเช่น การใช้งานรถยนต์ไร้คนขับนะคะ หรือว่าการสร้างหุ่นยนต์ หรือแม้กระทั่งระบบการแนะนำแบบอัตโนมัติก็ได้นะคะ ในตัวที่สองนะคะก็จะเป็น Intelligent App นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันที่ให้คำแนะนำต่างๆแก่ผู้ใช้งาน อย่างเช่นการจัดการอีเมลนะคะ การสื่อสาร การโต้ตอบได้อย่างอัตโนมัตินะคะ หรือจะเป็นระบบของ Visual Consumer Assistant นะคะ ที่จะมาช่วยในการทำงานของเซลล์ หรือว่าทีมงานสนับสนุนเพื่อให้มีการทำงานง่ายดายมากยิ่งขึ้น ในส่วนของเทคโนโลยีตัวที่สามนะคะ เราจะมาพูดถึง Intelligent Thing นะคะ หรือว่าสิ่งของที่มีความชาญฉลาดมากขึ้น และก็มากกว่าการที่เราได้เขียนโปรแกรมตั้งคำสั่งเอาไว้นะคะ มันจะชาญฉลาดเพราะว่ามีการฝัง เอ ไอ หรือว่า เอ็ม แอล ที่เราได้พูดกันในเทคโนโลยีตัวแรกนะคะ เมื่อเราฝังตัวนั้นลงไปจะทำให้สิ่งของต่างๆสามารถสื่อสารออกมา แล้วก็มีความธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น การใช้งานโดรนนะคะ รถยนต์ไร้คนขับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะนะคะ พวกนี้มันจะสามารถทำกะทำงานร่วมกันได้ แล้วก็จะสามารถสื่อสารกับอุปกรณ์รายรอบของตัวมันเองได้นะคะ ในเทคโนโลยีตัวที่สี่นะคะ เราจะมาพูดถึง วี อาร์ และ เอ อาร์ นะคะ ใน วี อาร์ วี อาร์ หมายถึงอะไร วี อาร์ ก็คือ Visual Reality และ เอ อาร์ เอ อาร์ นั่นก็คือ Augmented Reality นะคะ ทั้งสองตัวนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงกระบวนการหรือการสื่อสาร การแสดงข้อมูลให้กับผู้ใช้งาน เพราะว่าผู้ใช้งานจะเห็น ข้อมูลที่ออกมาในรูปแบบของภาพเสมือนจริงนะคะ ในเทคโนโลยีสองตัวนี้กำลังมาแรงนะคะ ซึ่ง มันจะเข้าไปผนวกกับอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น Mobile Wearable Internet of Things หรือแม้กระทั่งเซ็นเซอร์ ก็จะยิ่งทำให้เทคโนโลยีตัวนี้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาอีก ในเทคโนโลยีตัวต่อไปนะคะ เราจะพูดถึง Digital Twin นะคะ หรือว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลออกมาในรูปแบบของดิจิทัลนะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างเช่นมาจากเซ็นเซอร์ต่างๆ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ เราจะนำมาเก็บในรูปแบบของดิจิทัล ข้อมูลที่ได้จากการจัดเก็บเนี่ยก็จะมีหลายล้าน record นะคะ ซึ่งเราจะนำข้อมูลพวกนี้มาใช้ประโยชน์ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่นในธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะ เราสามารถนำมาทำนายได้ว่ามีอุปกรณ์เครื่องจักรชิ้นใดเสียบ้างนะคะ หรือแม้กระทั่งการวางแผนการซ่อมบำรุง สามารถทำนายล่วงหน้าได้นะคะ และปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ ในเทคโนโลยีตัวที่ หก นะคะ เราจะมาพูดถึง บล็อกเชน และ Distributed Ledger นะคะ ในเทคโนโลยี สอง ตัวนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพในการดำเนินธุรกิจที่หลากหลายนะคะ ในด้านอุตสาหกรรมนะคะ เพราะว่า บล็อกเชน และ Distributed Ledger เนี่ย สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับ การดำเนินงานที่หลากหลาย อย่างเช่นการ supply chain นะคะ การส่งเพลงนะคะ การยืนยันตัวตนต่างๆนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วย สอง เทคโนโลยีนี้ค่ะ ค่ะ ในเทคโนโลยีตัวที่ เจ็ด นะคะ เราจะมาพูดถึง conversational system นะคะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีการพัฒนาระบบแชทบอทออกมานะคะ และใช้งานร่วมกับไมโครโฟน เพื่อที่จะสื่อสารกันระหว่างมนุษย์ แต่ในอนาคตนะคะ ก็จะมีการเพิ่มจำนวนของอุปกรณ์นอกเหนือไปจากโน้ตบุ๊ก พี ซี Mobile Device ที่เราใช้ใช้กันอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้มนุษย์กับอุปกรณ์เนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันได้ และอุปกรณ์สามารถสื่อสารกันระหว่างอุปกรณ์กันได้ด้วย ในเทคโนโลยีตัวที่ แปด นะคะ นั่นก็คือ Match App และก็ Service Architecture นะคะในเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ นั่นก็คือการที่เราเอา Mobile App นะคะ Web App นะคะ Desktop App หรือแม้กระทั่ง Internet of Things App นะคะ ไปเชื่อมต่อกับบริการ Back End นะคะ ที่มีจำนวนมากเพื่ออะไร เพื่อที่จะสามารถนำอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น สมาร์ทโฟน นะคะ รถยนต์ไร้คนขับต่างๆ เอาไปเชื่อมต่อกับสถาปัตยกรรมนี้ เพื่อให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลานั่นเองสำหรับเทคโนโลยีตัวที่ เก้า นะคะ เราจะมาพูดถึง Digital Technology Platform นะคะ ตัวนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยก้าวไปสู่ Digital Business ได้ ซึ่งการที่เราจะไปยัง Digital Business ได้เนี่ย จะต้องคำนึง ห้า ประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือตัวแรก Information System นะคะ ตัวที่สองจะเป็น Customer Experience นะคะ ตัวที่สามนั่นจะเป็น ไอ โอ ที นะคะตัวที่สี่นะคะจะเป็น Analytics and Intelligence นะคะ และสุดท้ายนั่นก็คือ Business Ecosystem นั่นเอง ค่ะสำหรับเทคโนโลยีตัวสุดท้ายนะคะ เราจะมาพูดถึง Adaptive Security Architecture นะคะ ซึ่งในเทคโนโลยีที่เราได้กล่าวขึ้นมาข้างต้นเนี่ยจะยิ่งทำให้ระบบความปลอดภัยของระบบของเราเนี่ยมีความยุ่งยากและซับซ้อนมากขึ้นมาอีก โดยเฉพาะเรื่องของ Internet of Things นะคะ ตัวนี้ก็จะยิ่งมีช่องโหว่ทำให้การรักษาความปลอดภัยจะต้องมีการรักษาที่รัดกุมมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นองค์กรนะคะจะต้องมีการเข้าใจแล้วก็คำนึงถึงเรื่องนี้นะคะ เรื่องของการรักษาความปลอดภัยและการใช้งานและพฤติกรรมของผู้ใช้เป็นหลักนะคะ